ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย เรื่องใหญ่แล้วพวกเรา บุฟเฟ่ทุ่งหญ้าครอบครัวหมาป่าสามตัว ถูกหมาป่ารองหัวหน้าหมอโรคไส้ตรงล้อมรอบ เป้าหมายของรองหัวหน้าหมอโรคไส้ตรงนั้นง่ายมาก คือหวังว่าจะได้ทำการผ่าตัดไส้ตรงให้กับหมาป่าตัวน้อย ชัดเจนมากหมาป่าผู้ใหญ่สองตัวไม่ยินยอม พวกเขายืนอยู่ข้างๆหมาป่าตัวน้อยตลอด เพื่อปกป้องความปลอดภัยของหมาป่าตัวน้อย ไม่ให้หมาป่าเข้าใกล้หมาป่าตัวน้อยแม้แต่ก้าวเดียว ทั้งสองฝ่ายก็ยืดเยื้ออยู่ที่นี่ เผชิญหน้ากับหมาป่าผู้ใหญ่ที่มีท่าทีแข็งกร้าว รองหัวหน้าหมาป่าก็ไม่รู้จะทำอย่างไรในขณะนั้น อย่างไรก็ตามโชคร้ายคือ กลุ่มหัวหน้าหมาไฮยีน่าและสัตว์สองขากำลังสังเกตฉากนี้จากระยะไกล หัวหน้าหมาไฮยีน่าจริงๆแล้วไม่สามารถมองดูต่อไปได้ การทำผ่าตัดไส้ตรงมันยากขนาดนี้เลยเหรอ เดิมทียังอยากทำการแลกเปลี่ยนเทคนิคอยู่เลย ดูท่าทางแบบนี้ รองหัวหน้าหมอโรคไส้ตรงก็แค่มีชื่อเสียงแต่ไม่มีความสามารถจริงๆเท่านั้น ถ้าให้เราขึ้นไปก็อิ่มกันไปนานแล้ว นี่มันจริงๆที่ฉันต้องบอกว่า ดูเหมือนว่าหมาป่าก็เป็นรองหัวหน้าได้ไม่ใช่เรื่องแปลก ถึงแม้ว่าวิธีการและการพูดจะเป็นวิธีของแผนกโรคทางเดินอาหาร แต่ในด้านสไตล์การทำงานและประสิทธิภาพ หัวหน้าหมาไฮยีน่าก็ยังเหนือกว่าเล็กน้อย วันนี้ชาวทุ่งที่บุฟเฟ่ก็แสดงความเก่งกาจออกมา เมื่อเผชิญหน้ากับการล้อมของรองหัวหน้าหมาป่า พวกเขาไม่เพียงแต่ไม่ยอมแพ้ แต่กลับโจมตีอย่างกระตือรือร้นหลายครั้ง ถึงแม้ว่าพวกเขาจะจัดการรองหัวหน้าหมาป่าไม่ได้ แต่ในด้านบุคลิกภาพ นั่นยังคงควบคุมได้อย่างแน่นหนา เพียงแค่กล้าจะเข้าใกล้หมาป่าของพวกเขา แกแล้วก็จะไม่ลังเลเลย จะพุ่งเข้าไปเพื่อจะต่อยเขา ทำให้รองหัวหน้าแผนกโรคทางเดินอาหารตกใจจนมีดผ่าตัดหลุดมือ จะไปพูดคุยเรื่องนี้ที่ไหนกัน รองหัวหน้าหมาป่าชอบเลือกทำการผ่าตัดกับคนแก่คนอ่อนแอและคนป่วย อย่างม้าทุ่งวัยหนุ่มสาวแบบนี้ พวกเขายังมีปัญหาในการจัดการ ม้าทุ่งวันนี้ดูหยิ่งโสมาก พวกเขารู้ว่าหมาที่ใส่เสื้อขนดอกนี้ไม่ใช่ของดี ไม่ใช่ของดีอะไร พวกเขาสั่งให้รองหัวหน้าหมาป่าถอยไป หมาป่าตัวนี้ก็ตกใจจนไม่รู้จะทำยังไง ดูเหมือนว่าวันนี้การผ่าตัดจะไม่สำเร็จ ใต้การปกป้องของม้าทุ่งผู้ใหญ่ รองหัวหน้าหมาป่าไม่สามารถเข้าใกล้ม้าทุ่งน้อยได้เลย หมาป่ารู้สึกหงุดหงิดมาก การผ่าตัดวันนี้ต้องประกาศล้มเหลวชั่วคราว ทักษะการทำงานยังไม่ชำนาญ ยังต้องฝึกฝนอีกมาก ที่เรียกว่าฝึกจนชำนาญ การแสดงออกของรองหัวหน้าหมาป่าวันนี้ทำให้หัวหน้าหมาไฮยีน่าต้องส่ายหัว ระดับไหนกัน ยังกล้าจะอยู่ในแผนกเดียวกัน ทำให้หน้าหมาของแผนกกายวิภาคอับอาย ต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงทักษะเฉพาะทาง ก็ต้องดูที่หัวหน้าหมาไฮยีน่า อย่าพูดถึงม้าลายเลย ถึงแม้ว่าวัวลาวเออร์จะมีน้ำหนักพันกิโล ล้มลงต่อหน้าหัวหน้าหมาไฮยีน่า นั่นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในไม่กี่นาที ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย รถถังบกช้างทาชี อาศัยความสูงใหญ่ของตัวเอง ครอบครองแหล่งน้ำโดยพลการ และขัดขวางชาวทุ่งคนอื่น ไม่ให้มาดื่มน้ำ ใครเข้ามาเขาก็จะต้องต่อยคนนั้น นี่มันช่างเอาแต่ใจเกินไป การกระทำของช้างทาชีในครั้งนี้ทำให้ชาวทุ่งหลายคนรู้สึกโกรธแต่ไม่กล้าพูด มาลายก็ยอมรับในความเก่งของแกนี้ เขาเดินวนรอบบ่อน้ำหลายรอบ แต่กลับไม่ได้ดื่มน้ำเลยสักคำ ไม่มีทางเลือก สู้ก็สู้ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องเลือกที่จะออกไป ตอนออกไปยังโดนช้างทาชีด่าหลายคำ นี่มันจริงๆทำให้ฉันอึ้งเลย ไม่นาน วัวลาวสามคนนี้ก็โง่มาที่มาที่นี่ วัวลาวเออที่ไม่รู้เรื่องก็เดินตรงไปที่บ่อน้ำ เขาเห็นว่ารอบๆมีแต่ชาวทุ่ง คงไม่มีอันตรายอะไร วัวลาวเออเดินเซไปเซมาอย่างมีสไตล์ แบบนี้ช้างทาชีก็ไม่พอใจแล้ว ช้างทาชีเห็นวัวลาวเออทำเหมือนไม่เห็นใคร วิ่งเข้าไปจะให้เขาโดนฟาดด้วยห้าครั้งรวด โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ทำให้วัวลาวเออร์ตกใจจนไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็วัวลาวเออร์มีอารมณ์เหมือนวัว เพราะท้ายที่สุดเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังของทุ่งหญ้า ถึงแม้ว่าจะเล็กกว่าช้างทาชีมากนัก แต่การดื่มน้ำสักหน่อย คงไม่เป็นอะไรหรอกนะ ช้างทาชีเห็นวัวลาวเออร์ไปดื่มน้ำอีกด้าน ดังนั้นจึงไล่เขาอีกครั้ง นี่ทำให้วัวลาวเออร์โกรธมากพอสมควร นี่มันช่างน่าหงุดหงิด แค่ดื่มน้ำเท่านั้น ตัวนี้มันไม่เอาแต่ใจไปหน่อยเหรอ เมื่ออารมณ์ของวัวลาวเออร์ขึ้นมา เขาก็จะต้องต่อสู้กับช้างทาชี วันนี้น้ำนี้เขาจะต้องดื่มให้ได้ ใครมาก็ไม่ช่วยอะไร วัวลาวเออร์ทำท่าทางเหมือนมีความยุติธรรมเต็มที่ ก็เดินไปที่น้ำ บรรยากาศนี้ยังทำให้ช้างทาชีตกใจ เขาชั่วขณะก็ไม่เข้าใจว่าวัวลาวเออร์มีอะไรในยา ขายฟักทองอะไรอยู่กันแน่ ต้องบอกว่า เจ้านี่ก็มีของดีอยู่บ้าง กล้าต่อกรกับช้างทาชีจริงๆ ช้างทาชีแสดงอำนาจตลอดทั้งวัน กลับถูกวัวลาวเออร์หลอกเข้าให้ ดูเหมือนว่าตัวนี้ก็กลัวคนแข็งแกร่ง เพื่อบรรเทาบรรยากาศที่อึดอัด ช้างทาชีก็รีบดื่มน้ำเพื่อคลายความตกใจ แต่เรื่องยังไม่จบ ช้างทาชีไม่ต้องการให้เรื่องจบแค่นี้ แบบนี้จะทำให้เขาดูไม่มีเกียรติ ดังนั้นช้างทาชีจึงไล่วัวลาวเออร์อีกครั้ง เขาสั่งให้วัวลาวเออร์ไป วัวลาวเออร์แม้จะพยายามสู้ แต่เนื่องจากความแตกต่างของน้ำหนักมันใหญ่เกินไป วัวลาวเออร์รู้ตัวว่าไม่สามารถสู้ได้ จึงต้องหนีไป โชคดีที่เพิ่งดื่มน้ำไปหลายคำ เป้าหมายสำเร็จแล้ว การทำแบบนี้ไม่ขาดทุนเลย กลุ่มลูกกวางที่ข้างบ่อน้ำก็ไม่มีทางเลือกแล้ว พวกเขาต้องรอให้ช้างทาชีไปก่อนถึงจะกล้าดื่มน้ำ ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย ขุนโจรในทุ่งหญ้าหางหวนโหดเกินไปแล้ว พวกเขาเพื่อจับช้างน้อยที่เพิ่งครบหนึ่งเดือน ถึงกับแยกแม่ลูกคู่นี้ออกจากฝูงช้าง ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันที่มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นอีกแล้ว เผชิญหน้ากับการโจมตีของหางหวน ช้างน้อยซื่อบอกตกใจมาก เขาไม่กล้าห่างจากแม่แม้แต่วินาทีเดียว แม่ช้างถือท่อสูบน้ำขับไล่หางหวนที่เข้ามาใกล้อย่างไม่หยุดหย่อน ขนาดตัวของช้างน้อยซื่อบอกก็ไม่เล็กไปกว่าหางหวน แต่เขาเป็นแค่เด็กที่เพิ่งครบหนึ่งเดือน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเจอสถานการณ์แบบนี้ ขณะที่แม่ช้างกำลังขับไล่หางหวน ยังเผลอเตะช้างน้อยซื่อบอกล้มลงไปอีกด้วย จะไปอธิบายที่ไหนบนหลังมานี้ หางหวนนี่มันน่ารำคาญจริงๆ ใช้โอกาสนี้เข้าไปช่วยลูกช้างน้อย นี่มันโหดเกินไปแล้ว โดยปกติแล้ว หางหวนจะไม่ไปยุ่งกับช้างทาชีแน่นอน ดูเหมือนว่ากลุ่มหมานี่ก็หิวจนสติแตกแล้ว หิวจนสติไม่ดี แค่คิดจะหาเนื้อช้างมากินสักหน่อย ช้างแม่ปกป้องลูกช้างน้อยขณะป้องกันและถอยหลัง ลูกช้างน้อยก็เชื่อฟังมาก เขาตามรอยเท้าของแม่ไม่กล้าวิ่งไปไหน กลุ่มหมานี่มันน่ากลัวจริงๆ โชคดีที่มีการปกป้องจากช้างแม่ หางหวนจึงไม่ได้ทำสำเร็จง่ายๆ สมาชิกในฝูงช้างพบว่าคู่นี้ยังไม่สามารถหลบหนีได้ หัวหน้ากลุ่มรีบวิ่งไปช่วยเหลือก่อน ช้างไม่เพียงแต่มี ไอ คิว สูง แต่ยังมีความสามัคคีกันมาก สมาชิกอื่นๆในฝูงช้างก็รีบเข้ามาช่วยเหลือ นี่มันอันตรายเกินไปจริงๆ การช่วยเหลือของสมาชิกในฝูงช้างทำให้หางหวนถึงกับงง การล่าลูกช้างนั้นยากอยู่แล้ว คราวนี้คงจะพังแล้ว สมาชิกในฝูงช้างต่างก็ขับไล่หางหวน ขณะนี้ลูกช้างน้อยก็ถูกสมาชิกคนอื่นปกป้องอยู่กลาง หลังจากสมาชิกทั้งหมดรวมตัวกัน ฝูงเริ่มออกจากที่อีกครั้ง ช้างบางตัวยังหันกลับไปดูข้างหลังเป็นระยะระยะ เพื่อป้องกันหางหวนทำการโจมตีแบบลับๆ อาตูและหางหวนกลุ่มนี้ช่างน่าหนาเสียจริง อาฟานไล่ตามพวกเขาอยู่ข้างหลังฝูงช้าง ขณะที่ทุกคนคิดว่าฝูงช้างจะวิ่งออกไปแบบนี้ อาฟาลูกช้างน้อยที่ขาสั้นในเมืองสัตว์ตกหล่น หางเหวินรีบเข้าไปจับลูกช้างน้อย โชคดีที่ช้างที่รับผิดชอบด้านหลังหันกลับมามอง ดังนั้นเขาจึงนำสมาชิกกลับไปช่วยลูกช้างน้อยอีกครั้ง นี่มันช่างน่าตกใจจริงๆ โชคดีที่กลับมาได้ทันเวลา มิฉะนั้นผลลัพธ์จะน่าสยดสยอง ช้างน้อยที่ถูกช่วยกลับรีบวิ่งไปกลางกลุ่ม สุดท้าย ภายใต้การไม่ทิ้งกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันของสมาชิกในฝูงช้าง ทำลายแผนการของหางเหวินที่จะกินเนื้อช้างอย่างสิ้นเชิง สมาชิกในฝูงช้างไม่มีใครขาดหายไป กลับมาเริ่มต้นเส้นทางการอพยพอีกครั้ง ว้าวนี่มันช่างน่าตกใจจริงๆ วันนี้ถูกกำหนดให้เป็นวันที่ไม่ธรรมดา ในปีที่ผ่านมา สิงโตแม่ออกจากฝูงเพื่อคลอดลูกเพียงลำพัง เธอต้องปกป้องความปลอดภัยของลูกสิงโต และยังต้องออกไปล่าเหยื่อ ยากลำบากมากที่เลี้ยงลูกสิงโตจนถึงตอนนี้ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะกลับไปยังฝูงสิงโตแล้ว เส้นทางกลับบ้านนั้นไกลมาก และก็อันตรายมาก ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ปีนี้ก็วุ่นวายอีกแล้ว สามตัวน้อยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เดินทางไกล พวกเขาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ก็ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้ถึงเดินทางไกลขนาดนี้ พวกเขารู้แค่ ต้องตามให้ทันฝีเท้าของแม่ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีปัญหา เส้นทางนี้ไม่ใช่แค่ความท้าทายสำหรับลูกสิงโต สำหรับแม่สิงโตแล้ว ก็เป็นความท้าทายที่ใหญ่เช่นกัน เขาต้องนำลูกสิงโตกลับไปยังฝูงอย่างปลอดภัย หลังจากการเดินทางอย่างยาวนาน ตอนนี้พวกเขาหิวและกระหายน้ำมาก โชคดีที่ได้ผ่านน้ำขังแห่งหนึ่ง พวกเขารีบหยุดเพื่อเติมน้ำ แม่สิงโตไม่กล้าชักช้า ทุกนาทีที่เสียไปคืออันตรายเพิ่มขึ้น หกสิบ วินาที แม่สิงโตออกเดินทางอย่างรวดเร็ว แต่ลูกๆตัวเล็กเหล่านี้ยังไม่คิดจะไปไหน แต่เมื่อเห็นว่าแม่เดินไปไกลแล้ว พวกเขาก็ต้องรีบตามไปทันที ถ้าหากหลงทางไป อาจจะหายไปจริงๆ ลูกสิงโตเดินด้วยขาเล็กๆสั้นๆ ก็รีบตามหลังแม่ไปอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนว่ามันขาดไปจริงๆหนึ่งตัว รอให้เจ้าตัวนี้ตอบสนองได้ เขาจึงเริ่มวิ่งตามกลุ่มเหมือนลม โชคดีที่แม่ไม่ได้เดินไปไกลเกินไป เขายังตามทันอยู่ เจ้าตัวน้อยสามตัวน่ารักจริงๆ ทำให้แม่รู้สึกปวดหัวจริงๆ เนื่องจากพวกเขาเดินช้า ก้าวของแม่ก็ไม่สามารถเร็วขึ้นได้ ไม่อย่างนั้นเจ้าตัวน้อยพวกนี้คงจะตกขบวนแน่ และเจ้าตัวที่เล็กที่สุดก็เริ่มหมดแรง ต้องการให้กอดและยกสูงๆ แม่รู้สึกไม่มีทางเลือก จึงต้องอุ้มเขาไว้ในป่า ตอนนี้พวกเขามาถึงถนนลิ้นจี่ใต้แล้ว ซึ่งหมายความว่าพวกเขาใกล้กับฝูงสิงโตมากขึ้น แม้ว่าทางจะไกล แต่ตลอดทางนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แม่สิงโตเดินทั้งวันด้วยความกลัว ใบหน้าของเธอถูกแดดทำให้ดำคล้ำไปหมด ก็ไม่รู้ว่ากลับไปแล้ว สิงโตยังจำเขาได้หรือเปล่า สิงโตแม่ถือเอาลูกสิงโตตัวน้อยเดินอยู่ข้างหน้า สิงโตตัวอื่นอีกสองตัวตามหลังมา ข้ามแม่น้ำนี้ เกือบจะถึงที่อยู่อาศัยของฝูงสิงโตแล้ว ต้องกลับไปยังฝูงสิงโตอย่างปลอดภัย หัวใจของสิงโตแม่สองงบลงได้ ลูกสิงโตตัวน้อยสามตัวกำลังจะได้พบกับพ่อของพวกเขา ใต้การปกป้องของฝูงสิงโต ลูกสิงโตสามตัวจะต้องเติบโตอย่างปลอดภัย และมีความสุข โอ้โห มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วพวกเรา เมื่ออากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆ แหล่งน้ำก็ยิ่งน้อยลง ฝูงสิงโตจึงเข้าครอบครองบ่อน้ำนี้เลย ไม่เพียงแต่พวกเขามีน้ำดื่ม ชาวทุ่งคนอื่นๆที่มาดื่มน้ำต้องทิ้งเนื้อหนักร้อยกิโล เวลาผ่านไปนาน เจ้าหมายเลขหกที่ใส่รองเท้าหนังจระเข้ก็พบปัญหา เพราะเขาไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว และก็ไม่เห็นมีใครมาที่นี่เพื่อดื่มน้ำ ดังนั้นตัวละครนี้จึงตัดสินใจขึ้นฝั่งเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ไม่ดูไม่รู้ แค่ดูแป๊บเดียวก็รู้ ที่แท้ข้างๆหลุมก็นอนอยู่กลุ่มสิงโต แบบนี้มันก็เริ่มไม่เป็นธรรมแล้ว กำลังคิดที่จะพูดคุยกับสิงโตที่เข้ามา ไม่คาดคิดว่าสิงโตตัวอื่นๆก็รีบเข้ามาด้วย พวกเขาทั้งหมดอยากเห็นว่าตัวละครนี้จะทำอะไร เป็นที่รู้กันดี ก็มีชื่อเสียงอยู่บ้าง โดยเฉพาะในน้ำ นั่นก็มีสถานะในวงการอยู่บ้าง แน่นอนว่าสิงโตเป็นเจ้าแห่งพื้นที่ แต่สนามของเขาอยู่บนบก ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันอยู่ข้างหลุม ที่เป็นจระเข้ขอให้กลุ่มสิงโตอย่าทำเกินไป การเฝ้าหลุมเพื่อจับเหยื่อมันไม่ใช่การทำลายตัวเองหรือ จะพูดยังไงก็ไม่ถูกต้อง แต่สิงโตไม่ได้สนใจเลย เขาถึงแม้จะคิดว่าพูดถูก แต่จะเป็นยังไงล่ะ ตอนนี้อยู่บนฝั่ง ตราบใดที่อยู่บนฝั่งเขาก็คือผู้ควบคุม นี่ไม่ผิดใช่ไหม จู่ๆ ฝูงสิงโตพบว่าตอนนี้ก็อยู่บนฝั่งด้วย เมื่อเขาขึ้นฝั่งแล้ว งั้นเราสามารถจัดการเขาได้หรือเปล่า โอ้โห นี่มันเกินไปแล้ว เห็นว่าสถานการณ์ไม่ดี ดูเหมือนว่านี่ไม่ใช่สถานที่เจรจาที่ดีที่สุด เขามองเห็นฝูงสิงโตค่อยๆเข้ามาใกล้เขา เขาจึงต้องเริ่มถอยหลัง ตราบใดที่สามารถถอยกลับไปในน้ำได้ ฝูงสิงโตนี้ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ความกดดันจากฝูงสิงโตทำให้รู้สึกขนลุก ไม่มีจิตสำนึกสาธารณะเลย ไม่พูดถึงกฎหมายเลย พื้นที่ของตัวเองถูกฝูงสิงโตล้อมรอบ ยังไม่ให้เขากินอีก อาจจะโดนตีด้วยซ้ำ ที่นี่จะไปพูดคุยกันได้ที่ไหน โชคดีที่ค่อนข้างฉลาด เขาตอนนี้ถอยกลับไปอยู่ในน้ำแล้ว ถ้าเขาไม่รู้จักเวลา มีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นอาหารของสิงโต ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ก็เริ่มยิงโสขึ้นมา เขายื่นหัวออกไปตะโกนใส่สิงโต ให้พวกที่มีอำนาจลงมาสู้แบบตัวต่อตัว สิงโตพวกนี้ก็โกรธพอสมควร ประโยคนี้ฟังดูเหมือนการยั่วยุ แต่ที่นี่พวกเขาก็หาคนที่มีอำนาจไม่ได้จริงๆ นี่มันก็เริ่มจะเอาคนแล้ว อุบัติเหตุที่เกี่ยวกับการยกชามข้าวและถูกยกชามข้าว ก็เป็นแบบนี้ไปโดยไม่มีข้อสรุป เดี๋ยวนี้จะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วพวกเรา สิงโตตัวผู้ที่หล่อเหลาอาจจะโดนตีแล้ว เมื่อไม่กี่วันก่อน สิงโตตัวผู้ตัวนี้เพิ่งจะเอาชนะสิงโตเจ้าถิ่นที่นี่ เขาตอนนี้กลายเป็นผู้ปกครองคนใหม่ที่นี่ ในขณะที่เข้าครอบครองพื้นที่ของราชาสิงโตเก่า เขายังเข้าครอบครองฮาเร็มที่ราชาสิงโตเก่าเหลือไว้ เพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเอง ราชาสิงโตตัวใหม่ต้องการที่จะผลัดกันฝึกฝนกับกลุ่มนางสนม แต่ชัดเจนว่ากลุ่มนางสนมยังค่อนข้างต่อต้านราชาสิงโตที่แปลกหน้า พวกเขาไม่ต้องการที่จะฝึกฝนกับราชาสิงโตตัวใหม่เร็วเกินไป นี่ทำให้ราชาสิงโตตัวใหม่รู้สึกประหม่าเล็กน้อย ราชาสิงโตตัวใหม่รู้ว่าต้องไม่รีบร้อนในเรื่องนี้ รีบร้อนก็ไม่ได้กินเต้าหู้ร้อน ราชาสิงโตนอนอยู่ที่นี่ตั้งใจที่จะใช้ใจจริงแลกกับใจจริง อย่างไรก็ตามแม่สิงโตในกลุ่มนางสนมกลับไม่เห็นคุณค่า พวกเขาไม่เพียงแต่ไม่ต้องการรับความตั้งใจของราชาสิงโตตัวใหม่ แต่กลับต้องการที่จะไปทำร้ายเขา นี่จะไปพูดคุยกันที่ไหนได้ ราชาสิงโตตัวใหม่ก็ไม่เคยคิดมาก่อน ยากลำบากเพิ่งไล่ราชาสิงโตเจ้าของพื้นที่ไปได้ ตอนนี้จะต้องถูกผู้หญิงพวกนี้ทำร้ายอีกหรือ เขาไม่เชื่อในเรื่องนี้ อย่างน้อยเขาก็เป็นราชาสิงโตที่มีเกียรติ การเหล็กเส้นจะทำได้หรือไม่นั้นค่อยไปคิดทีหลัง แต่เรื่องของพลังงานนั้นต้องจัดการให้ดี สิงโตแม่ยืนอยู่ที่นั่นมองสิงโตตัวผู้สองสามครั้ง แล้วกลับแสดงสีหน้าทำท่าจะอาเจียน โอ้โห นี่มันเกินไปแล้ว ไม่ได้ทำร้ายมากแต่ดูหมิ่นแรงมาก การทำท่าจะอาเจียนนี้ทำให้สิงโตตัวผู้รู้สึกไม่มั่นใจ แล้วจะทำยังไงดีล่ะนี่ ขณะที่สิงโตแม่ที่เข้ามาล้อมรอบมากขึ้นเรื่อยๆ สิงโตแม่ที่นำหน้าก็เริ่มโจมตีสิงโตตัวผู้ก่อน สมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มหลังคาก็ตามมาอย่างรวดเร็ว โอ้โห พลังของกลุ่มหลังคานี้มันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ทำให้สิงโตตัวผู้เกือบจะกลัวจนฉี่ราด ดูเหมือนว่าการเข้าควบคุมกลุ่มหลังคานี้จะไม่ง่ายอย่างที่คิด กลุ่มสิงโตแม่ค่อยๆกดดันสิงโตตัวผู้ใหม่ พวกเขาเห็นว่าสิงโตตัวนี้ไม่มีท่าทีจะถอย ดังนั้นจึงตรงเข้าไปโจมตีทันที ฉันขอร้อง นี่มันโหดเกินไปแล้ว สิงโตตัวผู้ทันทีเริ่มตั้งการป้องกัน เขาในใจไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่โต เขาแค่ต้องการให้ท้องของสิงโตเต็ม ไม่มีความจำเป็นต้องเกิดการต่อสู้ที่รุนแรงเกินไป ดังนั้นสิงโตตัวผู้จึงเลือกที่จะหลีกเลี่ยงชั่วคราว เขายินดีที่จะให้เวลาพวกเขาอีกสักหน่อย ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เขาจะเป็นสิงโตที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ นี่มันจริงๆฉันขอร้อง ว้าวนี่มันอะไรเนี่ย ระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกก็คือสิ่งนี้ หัวหน้าหมาไฮยีน่ากำลังแช่ตัวอยู่ที่นี่ เสือดาวที่ทำงานกำลังแช่ตัวอยู่ที่นั่น แต่สิ่งที่แตกต่างคือ เสือดาวที่ทำงานหลังจากแช่ตัวเสร็จ ยังต้องไปทำงานต่อ ทำให้หินฟลูออไรด์ต้องการ แหล่งภูเขาต้องการโพรง เหมือนการรั่วไหลที่ต้องการ ดังนั้นสีหน้าของหัวหน้าหมาไฮยีน่าจึงดูผ่อนคลายอย่างมาก เขาเกือบจะหลับไปแล้ว เสือดาวที่ทำงานตัวนี้น่าสงสารเกินไป ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันเลี้ยงของหัวหน้าหมาไฮยีน่า จัดการให้เสือดาวทำงานที่พระจันทร์แดงอย่างมีสไตล์ แต่เสือดาวมีแรงกดดันจากผลงานมาก เขาไม่สามารถปล่อยวางได้เลย เขารู้ดีว่าท่านหัวหน้าหมาไฮยีน่าทำไมถึงต้องการให้เขาไปแช่น้ำ การพูดแบบนี้คือการชี้ให้เขาเห็น เสือดาวไม่ค่อยกระตือรือร้นในการทำงานในช่วงนี้ ทำงานสามวันพักสองวัน นี่ทำให้ท่านหัวหน้าหมาไฮยีน่ารู้สึกไม่พอใจ แต่ท่านหัวหน้าหมาไฮยีน่าก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ตึงเครียด ดังนั้นจึงใช้วิธีนี้เพื่อชี้ให้เสือดาวเห็น หวังว่าเสือดาวจะเข้าใจสถานการณ์บ้าง ชัดเจนมาก เสือดาวก็รู้ถึงความตั้งใจดีของท่านหัวหน้าหมาไฮยีน่า เนื่องจากความเครียดมากเกินไป ทำให้เสือดาวดื่มน้ำไม่หยุด นี่เหมือนกับหลายๆคนที่อยู่หน้าจอ เมื่อเครียดก็จะดื่มน้ำเท่านั้น ท่านหัวหน้าหมาไฮยีน่ากำลังแช่น้ำ และหลับสนิทอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำ ไม่สนใจเสือดาวที่อยู่ฝั่งนี้เลย เขาแค่อยากตื่นขึ้นมาแล้ว เริ่มทานอาหารได้ทันที ก็ต้องดูว่าเสือดาวตัวนี้จะเข้าใจเรื่องราวหรือไม่ เสือดาวก็รู้สึกไม่มีทางเลือก ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การกดดันของชาวทุ่งสองพี่นาน สามวันแล้วที่ไม่ได้กินข้าวอิ่ม และเขาก็ไม่ได้เห็น หมูป่าตัวนั้นที่มีขนฟูๆ ก็ไม่รู้จะไปขโมยหมูที่ไหน ปกติแค่จับปลาไปวันๆก็พอแล้ว วันนี้หัวหน้าหมาไฮยีน่ากำลังเฝ้ารอให้เริ่มงาน งานนี้ควรไปทำที่ไหน เกือบทำให้เสือดาวร้องไห้แล้ว เสือดาวในฐานะนักรบอันดับหนึ่งของหัวหน้าหมาไฮยีน่า ตอนนี้ก็มีช่วงที่ลำบากเหมือนกัน ต้องบอกว่ารองหัวหน้าหมาป่าตัวนี้มีอำนาจในการข่มขู่ที่ดีมาก เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาสามารถอยู่รอดจากชาวทุ่งสองพี่ นั่นไม่ใช่แค่การพูดโอ้อวด นั่นคือการต่อสู้ด้วยกำปั้น ทำไมไม่เอาเสือดาว นั่นก็ต้องมีเหตุผลอยู่แล้ว รองหัวหน้าหมาป่าใช้ความคิดแบบทุนนิยมของเขา ในทุ่งหญ้าใหญ่มีชีวิตชีวา และเขายังมีหลายตำแหน่ง ตำแหน่งที่เปิดเผยคือหัวหน้าภาควิชาทวารหนัก ไม่มีอะไรทำก็ไปทำการผ่าตัดให้ชาวทุ่ง ในขณะเดียวกันเขายังทำงานพาร์ทไทม์เป็นคนทำความสะอาดทุ่งหญ้า เมื่อเจอซากเนื้อที่ถูกทิ้ง พวกเขายังต้องรับผิดชอบในการไปทำความสะอาดรวมกับนกแร้ง ส่วนหางเหวินก็กดดันเสือดาว นี่เป็นส่วนของเอกชน ไม่ว่าจะเล่นยังไง ก็ไม่ทำให้หางเหวินหิว ทำงานในส่วนนี้ยังต้องเรียนรู้จากสองพี่ชายให้มากขึ้น